เอาไปเลยเรื่องของการท่องเที่ยวกันบ้างครับช่วงนี้ที่น่าไปเที่ยวคือที่นครนะครับเพราะว่าผลไม้กำลังออกด้วยแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวนครเนี่ยวิถีแห่งสายน้ำนะผู้ว่านคร ก็เลยเชิญชวนเที่ยวงานนะครับท่องเที่ยวกำโลนเฟสติวัลกับแอดคีรีวงศ์วิถีแห่งสายน้ำครั้งที่หนึ่งจัดขึ้นปลายเดือนนี้ครับ 29 ถึง 31 กรกฎาคมที่บ้านคีรีวงศ์ครับมีไรกันมั่งเราไปแลกกันนะครับโดยนายอภินันท์เผือกพองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชแถลงข่าวการเตรียมความพร้อมจัดกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมการท่องเที่ยวกำโลนเฟสติวัลแอดคีรีวงศ์วิถีแห่งสายน้ำครั้งที่หนึ่งประจำปีนี้นะครับซึ่งอบต.กำโลนรวมกับจังหวัดนครศรีธรรมราชท่องเที่ยวและกีฬานครศรีธรรมราชจัดขึ้น 29-31 กรกฎาคมณบ้านคีรีวงศ์ตำบลกำโลนอำเภอลานสกาก็เพื่อขับเคลื่อนการท่องเที่ยวในพื้นที่ตำบลกำโลนนะครับรวมทั้งเพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวของดีประจำถิ่นทั้งผลไม้อาหารพื้นบ้านสินค้าโอท็อปในชุมชนเพื่อเป็นการส่งเสริมการตลาดตลอดจนยกระดับมาตรฐานแหล่งท่องเที่ยวให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นและพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนครับ
แล้วก็โอกาสนี้ค่ะผู้ว่าคอนหน้าท่านก็บอกว่าอำเภอลานสกามีของดีนัดเนียนค่ะไม่ว่าจะเป็นผลไม้ขึ้นชื่อและก็เป็นผลไม้ที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สามารถจะสร้างรายได้ให้กับพื้นที่ย่างมังคุดภูเข้านะคะมีการส่งออกไปขายทั้งในแล้วก็ต่างประเทศสร้างรายได้เป็นจำนวนมากในแต่ละปีค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีสินค้าโอท็อปที่เป็นของขึ้นชื่อนะคะย่างเช่นผ้ามัดยอมบ้านคีรีวงศ์ค่ะซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาดและก็ถือเป็นสินค้าที่เป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นสามารถที่จะส่งออกไปขายทางในจังหวัดแล้วก็ต่างจังหวัดเป็นที่ต้องการของตลาดค่ะก็ขอเชิญชวนและค่ะนักท่องเที่ยวแล้วก็ผู้ที่สนใจจะเข้าร่วมงานไปสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติบ้านคีรีวงศ์กันได้ค่ะ 29-31 กรกฎาคมนี้ณบ้านคีรีวงศ์ตำบลกำโลนอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
มีโอกาสก็ไปกันได้นะครับที่คีรีวงศ์นะครับนะ